ท่านผู้ชมที่เคารพรัก นับตั้งแต่วันที่อินทิราติดอยู่ในถ้ำจนถึงบัดนี้ใกล้ครบเวลาหนึ่งปีเต็มเธอจึงวิงวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ออกไปติดตามหาดอกกุหลาบสีดำและเนื้อคู่ในตัวของเธอเองณช่วงโอกาสนี้ให้ท่านได้พบกับตัวตึงของเรื่องตามรักคืนใจจะเป็นใครเสียไม่ได้ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับนางสาวดำดง
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงของพันไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมาก่อนไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำมีไฟที่โสดโดดเดียวมันจะแสนเดียวได้ เอ๊ะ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  อยากจะมีแฟนเกี่ยวแข้งขากายปลูกปูกับย่าแฟนปูกับยายไม่สวยไม่ใช่จะหุ่นเองไม่รักกันแล้วคงไม่แค่ไม่เข็ดจะมีทีเด็ดจะเจ็บมอง
เอาเสียงมา กรี๊ดดังๆวันนี้เสียงแห้งแต่ใจสู้ครับ เสียงกรี๊ดดังๆนะผู้ชมครับ วันนี้ไม่มีเสียงแต่ดำดงใจสู้ ขอบคุณครับ วันนี้เราต้องขอชี้แจงท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า เราขอเล่นดำดงแบบบทใหม่สักหนึ่งวัน วันนี้ดำดงจะเป็นใบ้ครับ ท่านผู้ชมที่อยากดูดำดงประทะมูเซอร์ตอนนี้ผมได้ยัดเยียดวิญญาณมูเซอร์ให้กับดำดงแล้ว
ไม่ไปฉีดยา ก็ดี อืม ไปขับรถมากเลยค่ะ ใคร ครับ แฟน แฟน ไม่ตายแล้ว ไม่ตายเลยวะ ไม่ตายเลย พูด ไม่ได้เลย มีเลย แต่ว่าอยากพูด
วันนี้น้องนุ่นไม่ต้องพูดนะจ๊ะ แค่ส่งภาษามือคนดูก็เข้าใจแล้ว แต่ถ้าจะบอกนุต้องส่งภาษาใจจ้ะ
มีเสียงเถียงว่ะ โอเค ครับ ไปหาแฟนดีกว่า ไปหาแฟนดีกว่า พี่ฝากหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของของขวัญก่อนนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีหน่วยภาคน้องนุ่นจะไปไหนน้องนุ่นอธิบายภาษามือเดี๋ยวข้างในแปลให้ครับ ฉันมีแฟนชื่อกฤษดา ขอบคุณรางวัล ไม่ใช่ ฉันมีไปไปหาแฟน ชื่อกฤษดา อ๋อชื่อมัสวิน
เอ๊ะเอ๊ะ
ชื่อมัสวิน ใช่
ไป
ฉันรักเขา คนนี้ของฉันเอง
ไม่มี
ฉันมีแหวนที่เก็บเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าฉันจะแต่งงานกับเขา ไม่ใช่นะครับ
เอ๊ะ
ไม่ฉันฉันฉันไม่มีเสียง
เถียงไม่ได้
ฉันเถียงกับเธอไม่ได้ ดีแล้ววันนี้ฉันจะพูดให้หนักเลย
เออ
เดี๋ยวเฟียงเลย ไปดีกว่า ถ้าจะไปต้องไปแบบไม่ธรรมดาเอาเสียงกรี๊ดดังๆจอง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 ถ้าจะเปิดอย่างนี้อย่าเปิดดีกว่า
ใช่
ไปหาแฟนไม่ต้องเปิดแล้วนะฉันไปแล้ว เฮ้ยรำคาญว่ะ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดฉันจะไปแล้วฉันคิดถึงนุแล้วหน้าตีเลยไป ดำดงจึงออกติดตามหาแฟนท่านผู้ชมครับ ฝ่ายไอ้เติ้ลกับไอ้มอส ไปแล้วครับโอ้โห แต่งตัวเข้าป่ามันต้องอย่างนี้นะฮะ โอ้โห จ้าฮิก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  จ้าเจาะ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 
ของใครเขาติดมือกูมาวะเนี่ย ดีนะกูหยิบออกมาก่อนไม่งั้นนะฉากนี้กูได้ไอ้ทลายนี้แน่ ของกูละคอหัก เจอแม่นางคนนั้น หน้าตาสละสลวย แม่คุณเอ๋ย ถ้าเกิดไม่ว่าอะไร ผมเจอผู้หญิงมาเยอะแต่ไม่มีใครสวยเท่าคุณเลย อยากจะขอเกี่ยวกับคุณสักหนึ่งงานเพลงได้หรือไม่
ได้
ได้ ถ้าเกิดว่าท่อนไหนที่เจ้ร้องไม่ได้เดี๋ยวให้ซับไตเติล ร้องแทน
รับทราบ
โอเค เฮ อิลิกกันชุบเล อาลิกชาชุบเล เฮ อาลิกชาชุบเล อาลิกชาชุบเล ฮินานิโมติอิลิชมินิเก อิลานิ ตกใจหมดเลยก้มดูดูอะไรอ่ะ เฮ อาลิกกันชุบเล อาลิกชาชุบเล ฮิลานิมาติฮิลินิติปิเก อาลินิมาตาลิเก
เฮ้ ไอ้ตันนะสิไอ้ตันนะสิไอ้ตัน นาสตีนนาสตีนนาสตีนไอ้ตันนาสตีนไอ้ตันนาสตีนไอ้ตันนาสตีนนาสตีนนาสตีน
เดี๋ยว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  อีแพรมึงร้องชัดมากเลยนะอีแพร มึงชัดมากเลยนะ ดำดงตัวจริงไม่ชัดเท่ามึงมาก่อนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนคำให้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจ เขารู้แหละว่าดำดงเจ็บคอฝืดคอ เอากล้วยฉาบกล้วยตากมาให้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับอ้าวแล้วทำไมเนี่ยแม่คุณเอ้ยทำไมเนื้อเพลงเธอมันแปลกๆอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่ให้ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้รางวัลกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราอีกทีหนึ่งสงสัยพี่ได้ยินไม่ชัด เฮ อาลิกุกุชุปเล อาลิกุชาชุปเล ฮิลันนมติฮลิติมิติเกฮิลันนิมาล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 า
เฮ้
ไม่มีเนื้อด้วย ฮีแม่มึงเสีย ฮีเคยดำนาอะไรน้อง
ไม่ร้อง พี่ไม่เป็นคนร้อง
ฮะใครร้อง ไอ้ ดำดงเขาร้องในหน้าส้นตีนส้นตีนมึงมายังไงอะฮะไหนมึงมาอธิบายดิ อธิบายดิ
ฮะ
หน้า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 ฮีคืออะไร
ก็แปลว่าพี่เติ้ลหน้าหล่อ
อ๋อ หน้าฮีคือหน้ารอ
ใช่
หน้าสวย
หน้าสวย
ไม่ต้องพูด
อย่าพูด
ฮะ
อย่าพูด
อยาก อยากพูด กูว่ากูคืนนี้กูมีแววอะไรลักษณะเนี้ย
เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่ยา
ฉีดพรุ่งนี้ไปฉีดยาอ้าวเสือกรู้เรื่องอีกทีนี้เข้าทางเลย ยาวแน่เลยเนี่ยกู ไม่เป็นไร ตานุฉันยังทนไหวแกฉันก็ทนได้ และหน้าฮีคืออะไรอ่ะ
เอางี้ ไม่หนูร้องไม่ถูกใจใช่ไหม
อ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งตัวแทนให้คุณพิสมัย
เอาใหม่มาเอาเอาดีๆเอาที่ร้องดีๆมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพิสมัยค่ะ
เออเอาเลยเออแม่ใหม่ดีกว่าเขารักกูกูลูกเขา เฮ้ เออ แม่มา
เอามาสิกูก็ได้เอามาสิแกก็ได้เอามาสิแก ไอ้ตัน
เอาสิ สรุปแล้วที่ร้องกันมาเนี่ยแม่ใหม่ชัดสุด หน้าฮีคืออะไรบอกหน่อยได้ไหม
หน้าฮีเนี่ยแปลว่าไอ้เติ้ลเนี่ยหล่อที่สุดเป็นลิเกที่หล่อที่สุดในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
อ๋อ
โอ้โห
เอ
สุดยอด
อที่กูร้องกันราชบุร
อ๋อี ถ้าเกิดสมมติว่าฉันหน้าหล่อร้องว่าไงเติ้ลหน้าอะไรนะ
ได้ เออเออให้น้ำดงพูดเลยน้ำดงกระซิบกระซิบ
อะไรนะ ดำดงพูดว่าอะไรนะครับ อ๋อหน้าส้นตีนแปลว่าหล่อเหรอ หล่อแล้วถ้าเกิดสมมติว่าน้องมอสหน้าหล่ออะ
อ่ะ
หน้า น้องดำดงพูดว่าอะไรนะครับ
ว่าทำไมชัดจังเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้แปลว่าอะไรครับ
หน้ามากหน้ามาก
อ๋อหน้ามาแล้วถ้าเกิดว่าสมมติน้องนุหน้าหล่อร้องว่าไง
หน้าหล่อ
แม่ทีนี้พูดได้อีก
รวบรวมทุกอย่างรวบรวมเสียงทั้งหมดที่มีชม
ฮะ รวบรวมเสียงทั้งหมดที่มีเพื่อบอกบอกไปว่า
หน้าหล่อ
หน้าหล่อ ฉันว่าแกหน้าตาย <laughs> สู้กันไปสู้ สู้กันไปนะไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้กันไปแกเสียงแห้งไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองวันไหนฉันเสียงแห้งแกก็มาไปให้ฉันบ้างแล้วกันโอเค แม่คุณเอ้ยขอหอมสักทีหนึ่งได้ไหม ฮะ หนึ่งสองสามนับหนึ่งสอง
โอ้โห ผู้ชมครับ เห็นข้างหลังแล้วอยากจะเห็นหน้าพอเห็นหน้าแล้วอยากจะหงายหลังเลย วันนี้ครับองค์มัสวิน ออกประพาสป่า หลายคนที่เจอมาจากสาวสาวดำดงเขาจะเจอ เนื้อคู่ที่แท้จริงหรือไม่ครับ เออเฮ้ มาแล้วครับเนื้อคู่ของเขามาแล้ว
พระองค์ ใครก็ไม่รู้หน้าตาอัปลักษณ์มากเลยอะ
พระองค์
เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่กางเกง
ไปใส่ข้างในเลย
ใส่ข้างใน
นี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว
สงสัยมันคงจำพระองค์มาแหละ
อะไรเนี่ยแต่งตัวบ้าอะไรเนี่ย
เอ้าเข้าเมืองตาหลิวเจอหลิวเตอหัว
เป็นแขกเหรอ
เป็นแขกอีนี่เป็นแขก เอาแค่นี้แล้วเหรอ
เป็นแขกเป็นลูกครึ่งเหรอ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
พ่อเป็นแขก
พ่อเป็นแขก
แม่
เด็กเสิร์ฟ มุกนี้หาไหมครับ ไม่หาเอาใหม่ไว้เล่นพรุ่งนี้
เป็นลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พ่อเป็นอะไร
เอ่อพ่อเป็นฝรั่ง
แม่
พริกเกลือ
แล้วมึงอ่ะ
อ๋อเป็นคนเข็นขายแอะ วันนี้ไม่ดีวันนี้เลิกไม่ดี วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออคุณคุณชื่ออะไรครับ
ดำดง
ดำ อ๋อเก็บเสียงทั้งหมดเพื่อมาพูดฉากนี้
เออแล้วคุณมาทำ
พูดเลยฉันแปลฉันเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันแปลให้แกพูดไป
คุณมาทำอะไรในป่าแบบนี้ไม่กลัวหรือไง
โอ้วันนี้วันนี้ว่ามาหาแฟนนะคะ
เออ
แฟน
มาตามหาแฟนในป่าเหรอ
แฟนนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เออแล้วแฟนคุณน่ะ รูปร่างเฮ้ย
เอารับรางวัลด้วยครับรับรางวัลครับ
โอ้ขอเสียงหน่อยครับ ขอดูนะครับว่าใครนะครับดูนะครับ ว่าคนนี้ใครครับมาเซอร์ไพรส์ โอ้โห น้องนุอึ้งไปเลยครับ
เดี๋ยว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 
ขับบิ๊กไบค์มาเลยครับ ขึ้นมาขึ้นมาเลย ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
จะไม่ตีครับ
เอาทุกคนครับเดี๋ยวนับหนึ่งสามพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามมันแปลว่ารัก มันแปล ว่า หูแดงหูแดง
แนทแนทแนท
หูแดง
แนท แนทใช่ไหม แนท แนทแนท
นั่นนั่น
สักครู่นะครับพี่
หูแดงหูแดง
ตรีชัยณรงค์ครับวันนี้ ขับบิ๊กไบค์มาเลยครับ
ได้
ครับผม ผมมารักพี่มากพี่เชื่อไหม ผมในสิทธิ์พี่เลยจริง ผมเชียร์พี่มาตลอดขอบคุณมากพี่ยังไงพี่ก็ที่หนึ่งในใจผมอยู่แล้ว ผมไม่เคยแบบว่าเพลงผมไม่เคยฟังนะฟังเพลงพี่เพลงเดียว
เออ ถือพวงมาลัยมาไหว้เลยเหรอ
มาขอเข้ามา
เอาเอาไม้มาให้
เอาพี่พูดพูด
จะมาขอเข้ามา
ขอเข้ามาเรื่องอะไรครับ
คือ ขอเข้ามาเรื่องวันนั้นที่อาจจะถูกเนื้อต้องตัวแล้วก็ลูบหัวน้องไปหน่อยนึง
ถอดหมวกก็ได้ผมไม่ทำอะไร
แม่นะ
แน่
แม่เป็นพยานนะ ทุกคนเป็นพยานให้ผมนะ
ถอด
เอาอย่างนี้ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีให้จัดจะไปเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงเพลงนั้นอะ
ร้องได้ไหมแม่
ได้ได้ได้
เอานิดเดียวนะ
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รั เจ้าที่สุดเลยเด้อสุดก็ทีนั่นเจียมก็มกูเสียวสันหลังเว้ย
เดี๋ยวนะกูว่ากูไม่มีปัญหาพี่ตีแล้ว
เออ
กูมีกับตัวนี้
เออ
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาบอกว่า
บอกว่า
พี่อยากฟังนุร้องเพลงนี้ให้นุ่นเหลือเกิน อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าขอเข้ามาก่อนในวันนั้น
ในวันนั้น
อันนี้คือของจริง
นี่
เออผมอยาก
ทีนี้ตานุกลายเป็นศาลหลักเมืองไปเลยทีนี้
เอางี้นะผมบอกให้พี่สบายใจได้
ครับ
ทั้งประเทศนี้นะผมยอมให้พี่แตะตัวน้องดำดงคนเดียวพอ
เอาใหญ่เลยทีนี้เอาใหญ่เลย
น้อง
อ่ะทีนี้เขามาแล้วมีอะไรจะพูดกับเขาไหมวันนี้วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ดำดงเขาเตรียมความในใจอยากจะบอกพี่ เขาเต็มจดมาสองหน้ากระดาษ น้องนุ่น บอกความในใจกับพี่ตีใช่ไหม
พี่ ขอหักพี่ตี ไป ขอ เป็นเพลง ไหนที่เขา
ใครก็ได้ช่วยแปลให้พี่ที โอเครู้ว่าหนูรัก ครับรักน้องสาวคนนี้เช่นเดียวกันครับผม
ขอบคุณนะครับไม่คิดว่า
ฝากให้แนทด้วยฝากให้แนทด้วย
น้องแนทนะครับ
แนทมึงมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมึงรู้ว่านี่ใครใหญ่พี่ตีผมข้างติดพี่อยู่แล้ว
ขอบ
แนท มึงไหนวะ แม่งช้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีใจเย็นนะพี่ชายใจเย็นนะครับ
นี่ผมตั้งใจมากมาวันนี้ผมถ่ายละครเสร็จนี่ผมบึ่งมาเลย
พี่ถ่ายละครด้วย
ใช่ครับ
พี่อยากกินน้ำอยากกินอะไรไหมครับเอาน้ำอะไรหน่อยไหมไอ้แนท
ไม่เป็น
มึงปล่อยพี่เขารอเหรอ
เติ้ลนั่นหัวหน้านะ
ไม่ใช่ผมว่าผมไม่เป็นไรพี่ ยังไงผมก็อยู่ข้างพี่อยู่แล้ว พี่พี่โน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 เข้าไปเตรียมปืนแล้วมั้งนะ ใช่
รอรอก่อนนะคะคือถ่วงเวลาให้เขาอยู่ที่นี่นานๆนะคะ
อ๋อ
อยากให้อยู่ที่นี่นานๆนะคะ
ให้กินข้าวจ้ะ
กินข้าวอย่าง
จริงๆพี่อยากจะบอกนุนะว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับน้องเลยจริงๆไม่ได้คิดแม้แต่กระสักนิดเดียวเลย
พี่ตี
แต่พี่แค่อยากจะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารัก น่ารักจริง
พี่ก็น่ารักเหมือนกันผมไม่คิดว่าพี่จะมานะ
ๆบ้านกูอยู่แค่นี้
เอาเหรอ
พี่ไม่คิดแต่ว่าผมคิดนะ
กินข้าว
ข้าวยัง
ลูกไปเอาข้าวมา
นุกไปเอาข้าวมาเร็ว เร็วเอาข้าวมาเอาข้าวมา เอาข้าวมาพี่ตีเขา เนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพัดลมพัดลมไหมร้อนไหมพัดอยู่ไหนวะพี่ตีหน่อยเว้ย
เอาเถอะเขาจะไม่ได้ดูลิเกกัน แม่แม่เขาจะเพี้ยงขวดใส่หัวกูแล้ว
ไม่คนที่นี่เขารักพี่ตี
เอา ดีมาก
ดี ดีมากดีมาก
นี่
นี่
ให้พี่ให้พี่เหรอครับ
ดาว
อ๋อเขาบอกมันมันช่วยเรื่องเสียง
อ๋อ
มึงน่ามึงน่ากินเองนะช่วยเรื่องเสียง
นี่ ทิม
ทิ้งละไปทิ้งละไปทิ้งทิ้ง
ฉากแรกยังร่วมร้องไห้อยู่กับกูเลย
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาสงบศึกนะ
แล้วตอนนี้
ผมว่าน่าจะเปิดศึกหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ กูจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ไม่รอดก็วันนี้ก็ดีใจที่พี่ตีมาพี่ชายขับมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอพี่ ใช่เพราะว่ามาจริงๆแล้วก็ท่านเห็นนะครับก็คือการเล่นๆกันนะครับของทีมงานทุกคนเล่นกันหมดแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ทุกคนเล่นกันหมดนะครับเล่นกันหมด
รักพี่ชาย
แน่
นะ
เช้าอ่ะ
เช้าอ่ะ
ในขณะที่รอแน่พี่อยากจะบอกนุว่า
ว่า
ทีหลังนะอย่าเอาหาเอาหินมาทุ่มใส่ดำดงอีกนะ
นั่นแน่
ทนุถนอมเขาหน่อย เออให้ปากมันตรงกับใจบ้าง ไอเรานะ่ะมันเป็นคนปากแข็งไง
ให้เรือ
เฮ้ยตอนแรกไม่มีเสียงเลยนะพี่ตีมาเริ่มมีเสียงแล้ว
เป็นยาชูกำลังชั้นดี
โอ้โห
ถ่ายรูปนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมมาเน็ตไปไหนวะเน็ตเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ฝากฝากไว้ได้ไหม
ฝั่งนู้น
อ๋อน้องมาแล้ว
นานแล้วแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้น้องแนทรุ่งฟ้าครับ
เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณน้ำขวดนี้
เจ๊อยู่นี่นะช้า
ขอบคุณน้องชายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
พี่
ว่า
นุ่นมีแฟนแล้ว
ใช่
ไม่เป็นไรนะครับ
ทำไมอ่ะ
พี่รู้อยู่แต่เขายังไม่ได้แต่งกัน
คือ ที่ที่ผมจะบอกอะนุ่นเขามีแฟนแล้วแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาอาจจะมีข่าวดีแต่ผมมายังโสดอยู่นะ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามัน
สวัสดีครับผม
ค่ะ
อ๋อเล่นเราเลย
ไม่ใช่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 
ขอบคุณนะครับก็
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยแล้วขอโทษขออภัยด้วย
ครับ ขอเสียงปรบมือนะกับตีชัยณรงค์จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับน่ารักมากๆครับ
โอ้โห
คนอะไรโคตรหล่อเลย
พูดกับเขาดีๆดิพูดกับเขาดีๆดิพูดโค้งพูดโค้งพูดเขาดีๆดิ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันนะพี่ชาย ไว้โอกาสไปพบกันนะ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับผม
พี่ตรีครับ
ครับ
ถ้าวันไหว้ครูทีมงานบ้านบารมีอยากจะเชิญให้ตรีชัยลงไปจะได้ไหมครับใครอยากให้ไปส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไง อักษรใช่ครับอ่ะบ้านโป่งใช่พี่บ้านโป่งยังไงอ่า
วันที่มีคอนเสิร์ตคือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน อยากจะเชิญไปร่วมร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อ้าวพบกับพี่ตรีชัยณรงค์วันที่ ยี่สิบ ครับผม
เสียงมาเสียง
ผมมันรักพี่จริงๆพี่เนี่ยไปมีโอกาสผมอยากจะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์พี่เลย
ไปนะ
สุดยอดฮะ
ไปนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่พี่จะเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เมื่อกี้เขามา พอพี่เขามามึงดุกู ดุ ดุกูเหรอ งั้นไปแล้วนะ ไว้เจอกัน ไม่เป็นไร ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร โอเค ไว้เจอกัน
ใจร้าย ยังไงผมก็ลูกน้องพี่อยู่แล้วผมมือขวาพี่
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเขาไปแล้วเหลือแต่เรื่องมึงแล้ว
เขาว่า ดำดง เขาว่าดำดงร้องเพลงเพราะร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เสียงได้เหรอ
แม้ว่ารัก มันแปลเพ่ราะมาจากใจ
แต ใจ
ทุกสิ่งที่ให้ทำไป
ออกแนวจินตลาว่ะ
มาคือเจ้าเสมอ
ไปทางจินตลาพูนลาภ
มันหัวใจ เจ้าที่สุดเลยเธอ
แหมเสน่ห์มาก
เจียบ ขอแค่ได้บอกคำนั้น
ที่ คนแบกรักนะไม่ร้องสักแอะ ที่มันแปลว่ารักนี่พยายาม นะทำไม ต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะ คิดอะไรกับพี่เขาหรือเปล่า
พี่ชาย
พี่ชายพี่ชายเดี๋ยวไปให้
พี่ชาย
พี่ชาย
รักแต่พี่ชาย
I love พี่ชาย
อ่า
ดีๆนะ
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเป็นพี่ชายจริงทำไมต้องตั้งโทรศัพท์วอลเปเปอร์เป็นรูปพี่ตรีชัยณรงค์ นะ ก็เห็นอยู่
กูแค่ฝากมึงชาร์จแบต
ก็ฝากชาร์จแบตก็เห็นก็พูดตามที่เห็น
แล้วมึงกดโทรศัพท์กูทำไม
ก็มันไม่มีคน เป็นรูปพี่ตรีชัยณรงค์ตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหน
ตอนทำท่าน ข่าวผมไม่ใช่ข่าวมั่วข่าวผมข่าวจริงกองแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปเป็นดีกว่าไปเป็นดีกว่า
เออ
ได้แหละไปเป็นดีกว่าไปเป็น
หันหน้ามา
เมื่อกี้ยังสนุกอยู่เลย
ต่อ หันจ้ะหนึ่งสองสาม
ว้าว มัสวินไม่หนีครับไม่กลัวด้วยครับ
วิ่งวิ่งดีกว่า
วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
จับดีกว่าวิ่งจับดีกว่า
วิ่งวิ่งวิ่งจับ วิ่งจับดีกว่าวิ่งจับดีกว่า
เบอร์
เบ้ น้องนุ่นน้องนุ่น
น้องนุ่นรับรับตุ๊กตาก่อนครับ
รับเป็ดปักกิ่งด้วยครับ กินได้ทั้งตำบล
นี่ไหม
เอาไหมเอานี้ไหมเอานี้ไหม
อันนี้ไหม
เอาไหม
สองคนเลยครับ น้องนุด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวไปให้
เอาเอาเอาไปให้ อืม
วิ่งกันดีกว่า
ไม่มีกัดกัดกัดกัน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  หน้าไม่ฮาเลยไม่ตลกเลย
วิ่งจับดีกว่าวิ่งจับดีกว่า
วิ่งจับดีกว่าวิ่งจับดีกว่า
เอาไหม
ดีกันไหมดีกันไหม
เจ้ารู้ไหม
เอาหูมาเอาหูมาเอาหูมา เอาหูมาใกล้ๆฟังนะ
เอาไหม
ไปดีกว่าครับ ไม่มีใครกลัวนะมัสวินนะเขินเลยครับ
อะไรเนี่ยรอก่อน
ขอบคุณคุณพี่ตรีชัยณรงค์ด้วยนะครับที่มามอบความสุขให้กับเรา